เอ่อ เซตที่หนึ่งเอ่อสี มัธยมชนะ อ่าบิงอะไร
ผลการแข่งขัน
บิง บิงหวายชมพูครับตอนนี้เป็นเซตที่สอง ของครูเอ่อกีฬาวันครูระหว่าง
นักกีฬาอยู่ที่
อ่าตอนนี้ บิงหวายชมพูสิบเอ็ดแต้มนะครับ ส่วนมัธยมสิบสี่แต้มนะครับ ยืนเซตที่สองครับ
การแข่งขันครับ ทีมประการภาค ตโนไทยเสื้อก้านเขียวชนะ ด้วยคะแนนครับห้าต่อหนึ่ง คะแนนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทีมที่แพ้ยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสที่จะลงไปเรื่อยๆ การแข่งขัน สาย นะครับ ของเรานี่ เป็นมัธยม บิงหวายชมพูแล้วก็มะค่ามะคามนี่นะครับ นะสี่ทีมเมืองปราสาทแล้วก็เทศบาลเอกชนแล้วก็ศูนย์พมสรครับ ของของของเรานี่เมืองปราสาท เอ็มเสื้อสีแสดใช่ไหม ทีมเมืองปราสาท โอเคนะครับ
หลังคา ในกองเชียร์เสื้อสีฟ้านะครับ
ช่วงนี้ก็คงต้องใช้เวลา
มาเยอะแยะเลยครับก็มีแต่เจอแต่คนรูปหล่อเลย <laughs> คนสวยก็มีครับ
เล่น
<laughs>
สกรีนอีก ของของที่ผ่านมา เมืองปราสาทเสื้อสีแสด
ในแต้มสีโนนสูง เอ้ยมัธยมสิบเก้าบิงชมพู สิบสามครับ
เอ็ม กอบยิงประตูอย่างเดียว นะ แล้ววันนี้ทำการแข่งขันสองชนิดกีฬามั้งนี่ นะครับวอลเลย์บอล หญิงสองสนามมั้งครับฝั่งนู้นก็มีโอ้ฝั่งนู้นชายป่ะนะ คู่ที่สองระหว่างทีมพรหมสอนกับทีมบึงหวายชมพู นะผู้ตัดสินขึ้นสู่ยอดเสาครับ นักกีฬา พร้อมยังครับนักกีฬาแถวตรง ถ่ายรูปครับ นักกีฬาทำไมไม่มาถ่ายแบบสองชั้นล่ะครับที่หนึ่งนั่งที่หนึ่งยืน จะได้สวย ถ่ายโต๊ะอะไรอย่างนั้นนะ วอลเลย์บอลชายนะครับ วันนี้มีสองคู่ บ้านหวายชมพู ของวอลเลย์บอลชาย กระโดดไปแบบผมก็ขอให้ วอลเลย์บอลเราก็เล่นกันครับตามกติกาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับเอ้ยท่าน
หุ่นอย่างนี้นะครับตัวชนอย่างนี้นะครับ
อันนี้ทีมอะไรนะ
ตอนนี้กำลังหานางรำที่จะไปรำมือนะครับใครสนใจ
ช่วยเล่นสนามได้เลยนะครับ
โอ้โหลงพัฒนาเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยได้สวัสดี ครับสวัสดีครับพี่ ครับครับ
มาสอนหนึ่งสองตบ
ไปชิงกันไหม คู่ชิงคู่ชิงปีที่แล้ว
ทีม
เพื่ออะไรพี่อยู่
อ้าวกดไลค์
เอาถ่ายรวม บอสเอาฟุตบอลมาใส่ไงคุณครู
เวลาถ่าย
เฮ้ย มามาเร็วเร็ว เด็กเก็บบอลเข้ามาถ่ายด้วย
อัน
นั้นไม่น่าจะนิ่ง คนนะคน
เดินขวางเข้าไปเท่าไหร่
เป็นไงครับวันนี้กี กีอะไรนะกีฬาอะไรมัน
กีฬาวันครูครับ
กีฬาอะไร
อ๋ออันนี้กีฬาวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลชายระหว่างทีม
ครับ
ทีมอะไรมัธยม
มัธยม
กับทีม
กับทีมบิงหวายชมพู
บิงหวายชมพูอันนี้เป็นยังไงบ้างทีม
ผลผลทีมมัธยมชนะสองด้วยสกอร์สองประตูไอ
สองเซต
สองเซตครับสองต่อศูนย์เซตครับ
อ๋อเกมยี่สิบห้าเนาะ
อ่าใช่ครับเกม
เซตยี่สิบห้าโอเคครับก็ถือว่าเล่นดีทั้งคู่
เล่นดีทั้งคู่คู่นี้เป็นคู่ชิงปีที่แล้ว
จริงๆเหรอมาเจอกันรอบแรกเลย
รอบแรก
ตกไหมตกรอบไหมหรือว่า
ไม่ตกครับไม่ตกครับ
วน
เป็นเป็นสายครับเป็นสาย
เป็นสายอีก
ครับเอาที่หนึ่งที่สองเข้าไป
โอเคครับอันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ